สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยมือถือนะครับ การตัดต่อวิดีโอคลิปมันก็มีหลายตัวครับ แต่วันนี้ผมจะเลือก ตัวนี้ครับ โปรแกรม InShot นะครับ โปรแกรม InShot นี่ก็ผมว่ามันก็ work อยู่เหมือนกันครับ เดี๋ยวเราถ้าใครไม่โหลดก็เข้า Play Store หรือ App Store เข้าไปโหลดกันได้เลยครับ โอ้โห อ่ะตรงนี้มันก็จะมีให้เลือกหลายอย่าง แต่ว่าถ้าจะเป็นการสร้างวิดีโอจริงๆแล้วอ่ะ อ่าเราเลือกแค่ตรงนี้ครับ ไม่ต้องสนใจอะไรมากครับ นี่ คลิกเข้าไปเลย คลิกเข้าไปมันก็จะให้เราเลือกวิดีโอ วันนี้ผมจะยังไม่สอนเรื่อง การตัดต่อครับ จะสอนว่าไอคอนแต่ละตัวมันใช้งานได้ยังไงบ้างนะครับ ตัวตัวแรกเลยตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเลยคือการ เลือกขนาดเฟรมที่เราจะใช้ครับผม ลองลองกดดูได้เลยครับ ว่าเราจะใช้ขนาดเฟรมเท่าไหร่นี่ภาพขนาด Apple iPhone นี่แบบภาพแนวนอน ส่วนผมจะใช้ขนาดนี้ครับ สิบหกต่อเก้า เติร์ดเติร์ด สี่ต่อสามนะครับ นี่ก็คือนี่คือการเลือกขนาดภาพไซส์ภาพที่เราไปใช้ในงาน ครับ ส่วนตัวนี้ครับ อักษรตัวนี้ก็คือ อ๋อลืมไปเริ่มจากตรงนี้เลยดีกว่า เริ่มจากตัวนี้คือการ add รูปหรือ add รูปภาพเข้ามานะครับ นี่ครับเบิบกด add เข้ามา โอเค ภาพก็จะเข้ามา ประมาณนี้ นะครับ อ่ามาถึงตรงนี้คือการไอคอนที่สองก็คือ เสียงเพลง คือการโหลดเสียงเพลงเข้าไปในอ่าแทรกในแทรกในภาพนะครับ ก็จะมี เพลงเพลงพวกนี้ก็คือเพลงที่ทางแอปเขามีให้แล้ว ส่วนที่เราจะหาจาก YouTube เข้ามาเสริมแต่งก็ได้ครับนี่ โหลดเข้ามาดูซิ ปั๊บปั๊บปั๊บ อ่า กดใช้ ครับผม ตัวนี้ก็ปล่อยเพลง นี่วันนี้เอาแค่ไอคอนก่อนนะครับ เอาให้รู้จักเครื่องมือการใช้งานก่อน ครับ ตัวนี้คือสติกเกอร์ครับ ตัวที่สาม ตัวที่สามเนี่ย ตัวนี้นะครับ ตัวที่สาม นี่คือสติกเกอร์ ปึ๊บ ขยาย ตำแหน่งภาพได้หมด กดเข้าไป ตรงนี้ก็คือยืดความยาวว่าสติกเกอร์ของเราจะให้อยู่แค่ไหน สุดแค่ไหน ปึ๊บ อ่าโอเคถ้าสมมติเอาแค่นี้พอ พอปุ๊บตัดทิ้ง ตรงที่เป็น mark สีขาวๆเนี่ย อ่า เราก็ลบทิ้งได้เลย มันก็อยู่แค่นี้ครับ ปึ๊บ แล้วก็หายไป แล้วกดโอเคออกมา คือเราได้แล้วสติกเกอร์ได้แล้ว ตัวที่สี่นี่ครับ ตัวนี้คือข้อความ ข้อความ พื้นหลัง ตัวหนังสือ ว่าไป อ่า นี่ปุ๊บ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  อร่อย อันตราย <laughs> ปึ๊บ แตะ แตะเปลี่ยน แตะอีกทีนึง นี่เปลี่ยนตัวสีสีสีแดงครับผม พื้นหลังสีขาว ตัวหนังสือสีแดง โอเค อืม กดโอเคก่อน แล้วเราก็ยกขึ้นไป อ่า ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ จะให้ยืดให้ยาว ตัวหนังสือเราจะยาวแค่ไหนได้หมด ครับ อ่า เดี๋ยวเทคนิคการเอาเข้าเอาออกแบบ smooth เดี๋ยวผมจะลงให้อีกคลิปนะครับ ให้รู้เครื่องมือก่อน ตัวนี้เป็นฟิลเตอร์ ก็ส่วนมากก็มันจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ฮะ เอาที่หลักๆเลย ครับผม ตัวนี้เป็น ตัวซ้อน สมมุติว่า เรา มีชั้นแรกแล้ว คือชั้นนี้ เราจะซ้อนบนแถบบนอีกหนึ่งชั้นครับผม เราก็กดที่ตัวนี้ครับ ปึ๊บ เราเลือกขึ้นมา ตัวนี้ อ่ะ มันอยู่ข้างบน ปึ๊บ สายนี้อยู่ เราจะเอารูปประมาณไหนก็ได้ เราเลือกเอาครับ อ่า ก็อยู่ประมาณนี้ คือการมี มีภาพคู่เข้าไป โอเค จบเนาะ อ่า ตัวนี้คือการตัดนะครับ กรรไกรคือการตัด ตัดขอบ ตัดตัวนี้เข้ามา ตัวนี้เข้ามา จะเอาแค่ไหนในคลิป คลิปในคลิปนี้ ช็อตนี้จะเอาสั้นหรือยาวแค่ไหน ก็เลือกเอาครับ ส่วนตัวนี้ ปกติผมชอบใช้ตัวนี้มาก ผมจะตัดด้วยตัวนี้ครับ ตัวนี้ปุ๊บ แถบ มันจะมาคุมขาวแถบนี้ เราคือส่วนที่เราไม่ต้องการ ฮะ เราก็ลบออกนี่เลย ถ้าเราทำผิดเราก็คืนอันดูกลับครับผม ก็คืนมา เราจะลบอันหน้า เราก็กดที่ถังขยะลบครับผม กด เสร็จแล้วก็ตัวต่อไปก็ปริมาณเสียง เสียงปุ๊บ เรากดที่ตัวนี้ครับเสียง อ้าว ดังขึ้น เบาลงครับผม แยกเสียง แยกเสียงก็คือภาพกับเสียงจะแยกกันแหละ ในช็อตนี้นะครับ เสียงปึ๊บแค่นี้พอ ก็ได้หมดครับ ครับ อันนี้อ่ะ อันต่อไปคือความเร็ว ความเร็วคือ หนึ่งจุดศูนย์ นี่คือมาตรฐานของกล้องเรานะครับ อ่า ถ้า slow ครับ ก็อยู่ที่ ห้าสิบ เนาะ หกสิบ ก็ได้ ประมาณนี้ อ่ะ ภาพมันก็จะ slow ไม่ยากครับ อันนี้ทำกันเองได้ได้ ได้ ได้ง่ายๆที่บ้าน ผมอดอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งครับ บางทีเป็นหวัดด้วย ปึ๊บ อ่ะ ปึ๊บ ถ้าจะให้เร็ว อ่ะ มาที่ สองร้อยห้าสิบ มันก็จะ speed speed frame ให้เรา ติ๊ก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  โอเคเนาะ กลับ undo ยกเลิกความเร็ว ครับ อันนี้คือทำซ้ำ แต่อันนี้ทำซ้ำก็คือมันจะทำคลิปเมื่อกี้ขึ้นมาอีกหนึ่งอัน กดสองทีก็สองอันนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ crop ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคเนาะ อ่า คือการ crop ภาพใกล้ๆ นั่นเอง ต่อมาก็คือตัวหมุนครับ ซ้ายขวาหน้าหลัง เนาะ อันนี้กลับด้านซ้ายขวา ซ้ายขวา กลับด้านซ้ายขวา ปึ๊บ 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 ซ้ายขวา ส่วนตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ การตรึง คือการฟรีซภาพให้เป็นภาพนิ่ง ก็แล้วแต่นะครับ เราเอาไทม์ไลน์เราตรงนี้ครับ เอาไว้ที่เฟรมไหน อ่า สมมติว่าไว้ไฟเฟรมนี้ หน้า หน้าแคบ แล้วกดตรึง คือการฟรีซภาพ มันจะหยุดเป็นภาพนิ่งให้เรานะครับ ปึ๊บ เห็นไหม ส่วนเราจะใช้ภาพนิ่งนานแค่ไหน เราก็ขยายภาพเอา อ๋อ ว้า โอเคไหม ตัวนี้คือการ เดี๋ยวครับ ส่วนตัวนี้คือม้วน ม้วนกลับ มันจะเล่นวิดีโอถอยหลังครับผม <laughs> ซึ่งมันตลกอ่ะ มันไม่ค่อยได้ใช้มากเท่าไหร่ มันจะเล่นวิดีโอถอยหลังกลับอะครับ เราไม่ได้ใช้เยอะเท่าไหร่ ส่วนที่ตั้งค่า อ่า วันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับผม น่าจะพอแล้ว น่าจะพอแล้ว ก็คลิปต่อไปฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ไอคอน เดี๋ยววันหน้าจะเป็นเทคนิคการตัดต่อที่แท้จริงครับผม สวัสดีครับ